ธุรกิจร้านหนังสือต้องปรับตัวรับพฤติกรรมการอ่านออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อรายได้หดตัวลง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กระแสทัศน์ฉบับที่ สามหกศูนย์ห้า สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อุตสาหกรรม เวียดนามประกาศกฎใหม่เรื่องคุณภาพสินค้าส่งออกรถไทย ภายในระยะเวลาสั้นแต่คาดว่าปี หกสิบเอ็ด จะยังคงเติบโตจากตลาดต่างประเทศ กระแสทัศน์ฉบับที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot kasikornresearch dot com slash th slash analysis slash k econ slash business slash page slash สามหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด dot spx ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามกรอบความตกลงเปิดเสรีด้านการค้าบริการของอาเซียนเวียดนาม ต้องลดภาษีนำเข้ารถยนต์ จากทุกประเทศ ในอาเซียนลงเหลือร้อยและสิบตามที่ระบุไว้ในกฎหมาย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot kasikornresearch dot com slash th slash analysis slash k econ slash business slash page slash สามหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด dot spx ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อุตสาหกรรม ตลาดโทรคมนาคมไร้สายปี หกสิบเอ็ด คาดเติบโตประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทิศทางการเติบโตจะชะลอลง เนื่องจากการแข่งขันที่เข้มข้นในตลาด กระแสทัศน์ฉบับที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot kasikornresearch dot com slash th slash analysis slash k econ slash business slash page slash สามหกเจ็ดสามสี่ dot spx ศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุว่าตลาดโทรคมนาคมแบบไร้สายในไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยังคงมีแนวโน้มเติบโตชะลอลงจากปีก่อน เนื่องจากความแข่งขันในด้านราคาสำหรับการใช้บริการสื่อสารข้อมูล Data ที่เพิ่มขึ้น เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot kasikornresearch dot com slash th slash analysis slash k econ slash business slash page slash สามหกเจ็ดสามสี่ dot spx ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อุตสาหกรรม ตลาดรถยนต์ไทยปี หกสิบเอ็ด คาดขยายตัวระหว่าง สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีทางเลือกหลากหลาย และนวัตกรรมใหม่กระตุ้น กระแสทัศน์ฉบับที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot kasikornresearch dot com slash th slash analysis slash k econ slash business slash page slash สามหกเจ็ดสองเก้า dot spx ตลาดรถยนต์ในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฟื้นตัวอย่างมาก หลังหดตัวต่อเนื่องมา สี่ ปีแรงหนุนหลักมาจากกำลังซื้อของประชาชนที่เพิ่มขึ้น เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot kasikornresearch dot com slash th slash analysis slash k econ slash business slash page slash สามหกเจ็ดสองเก้า dot spx สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทยมีจุดเปลี่ยนสำคัญหลังภาครัฐปล่อยให้ราคาน้ำตาลเป็นไปตามกลไกตลาด กระแสทัศน์ฉบับที่ สองพันแปดร้อยแแปดสิบห้า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท kasikornresearch ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช analysis สแลช k econ สแลช business สแลช page สแลช สามหกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ดอท เอส พี เอ็กซ์ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่าผู้นำคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เห็นชอบแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับอ้อยและน้ำตาล ซึ่งจะลดการอุดหนุนในตลาด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท kasikornresearch ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช analysis สแลช k econ สแลช business สแลช page สแลช สามหกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ดอท เอส พี เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ อุตสาหกรรม ตลาดรถเช่าปี หกสิบเอ็ด คาดโตอยู่ในช่วง หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ จากโลจิสติกส์และท่องเที่ยว กระแสทัศน์ฉบับที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท kasikornresearch ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช analysis สแลช k econ สแลช business สแลช page สแลช สามหกหกเจ็ดศูนย์ ดอท เอส พี เอ็กซ์ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่าตลาดรถเช่า โดยรวมจะมีโอกาสขยายตัวได้ด้วยมูลค่าตลาด สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท หรือเติบโตกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์จากข้อมูลที่เผยแพร่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท kasikornresearch ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช analysis สแลช k econ สแลช business สแลช page สแลช สามหกหกเจ็ดศูนย์ ดอท เอส พี เอ็กซ์ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อุตสาหกรรม ไอ ซี เอ โอ ปลดธงแดงหน้าชื่อประเทศไทย สนับสนุนรายได้ธุรกิจสายการบินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สามแสนล้านบาท กระแสทัศน์ฉบับที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท kasikornresearch ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช analysis สแลช k econ สแลช business สแลช page สแลช สามหกห้าเก้าเก้า ดอท เอส พี เอ็กซ์ สถานการณ์ล่าสุด ไอ ซี เอ โอ ได้ปลดธงแดงหน้าชื่อประเทศไทย บนเว็บไซต์ของ ไอ ซี เอ โอ แล้ว หลังจากที่ได้ขึ้นธงแดงตั้งแต่มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งส่งผลให้ธุรกิจการบินของไทยต้องเผชิญกับความท้าทายหลายประการเช่นการที่ เอ เอ ต้องจัดการกับความไม่แน่นอนในระบบการขนส่ง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท kasikornresearch ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช analysis สแลช k econ สแลช business สแลช page สแลช สามหกห้าเก้าเก้า ดอท เอส พี เอ็กซ์